แบบฝึกหัดในข้อที่สองนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการเปรียบเทียบกันของชายและหญิงนะฮะในแต่ละจังหวัด โอเคนะ ตารางนี้เป็นตารางจำนวนประชากรอายุ สิบ ปีในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้คือจังหวัดในปริมณฑลเนาะ เขาก็จะมีการแบ่งชายแบ่งหญิงเอาไว้นะครับ มีที่มาเขียนเอาไว้ด้วยระบบสถิติทางทะเบียนนะครับ กราฟที่เราจะเขียนได้ก็จะออกมาตามรูปตรงนี้นะ มีส่วนที่เป็นจำนวนคนนะครับที่อยู่ในตารางที่อยู่ในตารางตรงนี้นะจำนวนคน ในแต่ละจังหวัดนะครับ จะถูกแทนด้วยการเขียนที่ฝั่งแนวนอน เป็นนนทบุรีปทุมธานีนะครับ แต่ละจังหวัดจะมีชายและหญิงใช่ไหมครับ เห็นไหม สีแดงแทนชาย สีเขียวแทนหญิงนะครับ ให้อ่านค่าง่ายเราใส่ตัวเลขกำกับไว้ข้างบนได้นะครับ เขียนให้ถูกต้องตามสเกลนะครับ อันนี้ใช้สเกล สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วก็เขียนให้อยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันสเกลมันค่อนข้างจะหยาบเนาะ เขียนแต่ละจังหวัด จังหวัดละสองแท่งก็คือชายและหญิง อย่าลืมว่าชายใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทุกจังหวัด หญิงใช้สีเดียวกันทั้งหมดทุกจังหวัดนะครับ มีที่มาให้ใส่ที่มาด้วยนะครับ ให้ใส่ที่มาด้วย ว่ากราฟนี้เป็นมา มาจากไหน ระบบอะไรที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ เอามาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค หน้านี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ พวกเราลองทำดูนะครับ ใส่ให้ครบรายละเอียดตามนี้นะครับ